นี่ครับพี่น้อง ครับ ผู้ใหญ่บ้านพามาเบิ่งหิมะตกอีกแล้วครับ แดงๆ ฮะ หมดจักหลบหิมะเด้ นี่ครับ กำลังลงหนักเลยครับมื้อนี้ มองเห็นบ่เนาะพี่น้องเฮา ปลิวว่อนๆ ลงมาเนี่ย มองเห็นบ่ครับ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น โอ้ บรรยากาศภาพนี่ไหม เอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่าแล้วครับ ครับ ย้อนมาทางนี้สิเห็นบ่เนาะ ย้อนมาทางเขาเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศพี่น้อง ครับ บรรยากาศหลังเขา ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่ครับ ตกคักเลย สุดยอดปะ เรากำลังเริ่มลงหนักครับ แดดกำลังออกครับ ตามบ้านคนหลังคาขาว ทางเขาครับ เป็นตกหนักครับ ครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ หิมะกำลังลงครับ ตอนนี้ เป็นรอบที่สองแล้วครับเนี่ย ของปีนี้ครับ ที่ว่าตกจังซี่ครับ นะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นลำไรลำไรอยู่ปลายเขาครับ สวยงามบ่ครับ อย่าเป็นฝูงยังบินลงวังวังครับ มันบ้านเฮากับฝูงแมงเม่าเลยวะ <laughs> เนาะพี่น้อง เบิ่ง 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 ครับ เช้าไปเบิดแล้วครับเนี่ย บ่ายๆ ก็สิตกอีกรอบอยู่นะ เบิ่งทรงเนี่ยผมว่า เบิ่งขาวไปเบิดแล้วครับ ขาวไปเบิดแล้ว โอ้ เย็นมือครับพี่น้องเอ้ย จับกล้องก็ดี บ่ได้ใส่ถุงมือครับ เพียวๆ เพียวๆ แล้วก็เรียวๆ แบบเรียลไทม์ เอ้ย กำลังแห่ลงคักช่วงนี้ เบิ่งนะครับ ครับ ผู้ใดที่บ่เคยเห็นครับ เก็บภาพให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ทางนี้แฮงลงเม็ดใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นอย่างสวยงาม นี่ครับ สวยงามบ่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง หิมะก็กำลังตกใส่กัน เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อพี่น้อง เก็บภาพสวยๆ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ อุตส่าห์หนาวๆ เย็นๆ นี่ มายืนถ่ายให้เบิ่งนี่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลี ชาแนลครับ ครับ สวัสดีครับ